สวัสดีครับผม อ่าครับ ครั้งแล้วผมได้ติดค้างไว้นะครับผมสำหรับแบตเตอรี่ที่ว่าเป็นแบบซีลนะครับผม ซึ่ง สามารถฟื้นฟูได้นะครับผม อ่าแบตเตอรี่นี่เป็น สาม เค นะครับ ครับ อ่าเชิญมาดูครับผม ฮะแบตเตอรี่นี้อ่าเริ่มตั้งแต่ผลิตปี ห้าสาม นะครับผม ซึ่งลูกค้าก็ <laughs> เอามาซ่อมนะครับ ฮะนี่ผมก็ดูนะครับนี่ ได้มี ใช้สว่านเจาะรูนะครับ เพื่อเติมน้ำยาฟื้นฟูเข้าไปนะฮะ นี่นะครับวิธีการเจาะรูนะครับ ท่านจะเห็นเป็นเซลล์เป็นเซลล์นะฮะ ผมจะพยายามเจาะตรงกลางนะฮะตรงกลาง แล้วก็ใส่น้ำยาเข้าไปให้เต็มนะฮะแล้วก็ชาร์จประมาณสักวันหนึ่งนะครับผมหรือว่าสองวันนะฮะเพื่อสลายซัลเฟตนะครับ เราจะมาวัดโวลต์กับแรงดันดูนะครับผม แบตลูกนี้ ได้ผ่านการชาร์จมาสองวันแล้วฮะแล้วก็เติมน้ำยานะครับผมเราจะมาดูค่ากันก่อนนะครับ ค่าโวลต์อยู่ที่ สิบสองจุดห้าหนึ่ง นะครับ อ่าห้าศูนย์ห้าหนึ่งนะฮะอ่าขยขยื่นนิดหน่อยนะฮะ ครับแล้วเราจะมาดูค่าโหลดกันนะครับผม ครับอ่าค่าได้อยู่ สิบจุดหก นะครับผมแรงดันไฟโหลดโวลต์นะฮะ สิบจุดหก แล้วก็แรงดันไฟอยู่ที่ แปดจุดเจ็ด นะครับซึ่งก็ถือว่าใกล้เคียงกับแบตใหม่นะฮะ ใกล้เคียงมากนะฮะก็มีห่างกันนิดนึงนะฮะประมาณจุดสอง จุดสี่ นะครับผมก็ถือว่าแบตเตอรี่อายุขนาดนี้ใช้งานได้ถึงขนาดนี้ก็ถือว่าดีแล้วครับผม <laughs> ครับอุปกรณ์ที่จะใช้ในการฟื้นฟูนะครับอันดับแรกก็มี นี่นะฮะ load tester นะครับผมรุ่นนี้เลยก็ได้นะฮะ บี ที หนึ่ง นะฮะ ไม่แพงครับราคาไม่แพง สอง โวลต์มิเตอร์นะครับผม สาม หลอดถอพอนะครับยี่ห้อ เอ็น ซี นะฮะ แล้วก็สี่มีแค่เครื่องชาร์จนะครับแต่ถ้าเครื่องชาร์จนี่ผมขอแนะนำนะครับผมว่าควรถ้าเป็นเครื่องชาร์จในไทยนะฮะ ควรจะเกิน สามสิบ แอมป์ขึ้นนะฮะแอมป์สูงยิ่งดีนะครับผมเพราะอันนี้ สิบ แอมป์ก็จริงแต่ว่าแอมป์เต็มแอมป์แอมป์เต็มจริงๆนะฮะ ครับ แล้วก็โดยรวมนะครับผม การฟื้นฟูเนี่ย ถ้าสมมุติว่าทางบ้านท่านจะซื้อน้ำยาไปนะครับ <laughs> อย่างน้อยขอให้มีตัวนี้ก็ยังดีนะฮะ อ่าโวลต์มิเตอร์นะครับ หรือว่าหลอดถอพอยี่ห้อ เอ็น ซี นะครับ แล้วส่วน ท่านซื้อน้ำยาผมไป ผมก็จะให้คำปรึกษาก็ยังดีนะฮะ ถ้าท่านไม่มีอะไรเลย ก็มันจะลำบากนะครับในการฟื้นฟูหรือว่าให้คำแนะนำท่านในการฟื้นฟูแล้วก็ ครับผมสำหรับเครื่องชาร์จ ท่านควรมีเองเป็นอย่างยิ่งนะครับผมเพราะว่ามันต้องใช้การชาร์จต่อเนื่องนะครับผม ประมาณ ติดต่อไปวันหรือสองวันนะครับผมซึ่งว่าแล้วแต่ว่าท่านมีเครื่องมืออะไรที่ว่าจะโทรมาสั่งน้ำยาผมแล้วท่านมีเครื่องมืออะไรมั่งผมก็จะพยายามประยุกต์ให้ท่านไปนะครับจะพยายามแก้แต่ละปัญหาไปครับผม สุดท้ายนี้ก็ครับขอบคุณมากครับผมสำหรับท่านที่ดูวิดีโอนี่นะฮะฟื้นฟูแบตเตอรี่นะครับผมขอบคุณมากครับผม